วิธีการติดตั้งนะครับจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ วิธีแรกนะครับจะเป็นฟิล์มที่มีเส้นตัดผ่านเส้นศูนย์กลางของตัวฟิล์มนะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ 4 ชั้นนะครับผมจะเป็นชั้นแรกนะครับจะเป็นชั้นนี้นะครับผมชั้นที่ 2 ก็จะเป็นตัวฟิล์มนะครับชั้นที่ 3 ก็จะเป็นแผ่นรองฟิล์มนะครับผมชั้นสุดท้ายก็จะเป็นด้านหลังนะครับเราไม่ได้ใช้นะครับเมื่อเราลอกออกแบบนี้นะครับผมตอนนี้ฟิล์มชั้นที่ 4 เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับฟิล์มจะอยู่กับมือเราเนี่ยนะครับผมจะเหลืออยู่ 3 ชั้นนะครับผมจะมีชั้นบนนะครับผมชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ที่เป็นตัวฟิล์ม แล้วก็ชั้นที่3นะครับผมก็ให้เราวางตรงกลางนะครับผมวางตรงกลาง โอเคนะครับเมื่อเราวางตรงกลางแบบนี้นะครับผมก็ให้เราง้างขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็รีดนะครับผม นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันง้างขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็รีดนี่นะครับ ฟิล์มแผ่นที่ 3 ก็จะออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ฟิล์ม 2 ชั้นนะครับผมก็จะมีชั้น 2 กับชั้น 1 นะครับผมไล่ฟองอากาศออกให้หมด นะครับ พอเราไล่ฟองอากาศออกหมดแล้วนะครับผมเราก็ลอกชั้นฟิล์มที่ 1 ออกนะครับผมนะครับเราก็ลอกชั้นฟิล์มที่ 1 ออก นะครับ เราก็จะได้ตัวชั้นฟิล์มที่2นะครับผมที่เป็นตัวฟิล์มนี่นะครับ วิธีการติดตั้งวิธีแรกนะครับ วิธีติดตั้งวิธีที่2นะครับผมมันจะมีฟิล์มบางรุ่นเนี่ยนะครับผมที่ไม่ได้ตัดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผมมันเวลาตัดเนี่ยรอยตัดมันไม่ได้ตัดเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้นะครับ หรือว่ามันอาจจะตัดผ่านนิดเดียวนะครับผมก็ให้ใช้วิธีที่2นะครับเดี๋ยวผมจะติดตัวฟิล์มของ GoPro นะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวฟิล์มมีอยู่ 4 ชั้นนะครับผมก็ลอกออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมฟิล์ม 3 ชั้นจะอยู่กับเราแล้วนะครับผมจะมีชั้น 1 ชั้นที่ 2 แล้วก็ชั้นที่3นะครับชั้นที่ 4 จะอยู่ตรงนี้นะครับเราไม่ได้ใช้เนาะนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการแยกฟิล์มนะครับวิธีนี้จะยากนิดนึงนะครับให้เราแยกฟิล์มแผ่นที่ 3 ออกจากแผ่นที่ 1 กับ 2 เราก็ใช้เล็บนี่แหละครับ โอเคนะครับตอนนี้มือผมนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นฟิล์มชั้นที่3นะครับผมฝั่งขวาจะเป็นฟิล์มชั้นที่ 1 กับชั้นที่2นะครับผมก็ให้เราเนี่ยตัดนะครับเอากรรไกรมาตัดนะครับให้เรานะครับผมเอากรรไกรเนี่ยมาตัดฟิล์มชั้นที่ 3 ออกไปนิดหนึ่งนะครับ ตัดออกไปแล้วก็วางแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผมก็จะได้แบบนี้นะครับตอนนี้เราตัดฟิล์มชั้นที่ 3 ออกไปแล้วนะครับก็ให้เรานำมาวางนะครับผม รีดตรงที่เราตัดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เราง้างนะครับผมง้างแบบนี้นะครับง้างขึ้นนะครับง้างขึ้นมาจนถึง ตรงที่เราตัดนะครับง้างขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็รีด เอาชั้นที่ 3 ออกนะครับ นี่แบบนี้นะครับง้างแล้วก็รีด นะครับวิธีนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะครับ พอเราไล่ฟองอากาศออกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะมีฟิล์มที่ 1 กับฟิล์มที่ 2 ที่ติดอยู่นะครับเราก็ลอกฟิล์มชั้นบนสุดที่เป็นฟิล์มชั้นที่ 1 ออกนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ฟิล์ม Hydrogel แล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นฟิล์มด้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการติดตั้งตรงไหนไม่เรียบเราก็เก็บงานนะครับ